ภาคสปอร์ตเหรอ
มันเริ่มมาก็มืดแล้วเหรอ
ที่
มันหมองหมองหมอง
ผมว่าดูเรดาร์
เอาไอ้เหี้ยไปไหนอะ ไอ้เหี้ยมึงมาปล่อยกูตรงหัวโค้งได้ไงวะ
เอ้าอยู่ข้างหลังก็เป็นอย่างนั้นแหละสนามเนี่ย พี่อัพ
อุ้ยเหี้ยนั่นไง
พี่หยอมผมปล่อยผมปล่อยผมปล่อย สนามมันยังเหยียบ
ถอนคันเร่งปุ๊บท้ายปัดเลยอ่ะคันเนี้ย
ปกติปกติ
โอ้ทำไมมันแรงกว่าล่ะ
เขาไม่ได้ลีนเขาไม่ได้ลีน
ลีนแล้ว
เริ่มดีแล้วแหละแรงกว่า
ลีนแล้วเหรอ
แรงกว่าเห็น
ลีนเป็นเบอร์อะไรอ่ะ
แต่ไม่บอกว่าลีนเท่าไหร่ไม่บอก
เอ้ยอะไรวะ
มัวจะคุย <laughs> ลืมเบรก
มันมีนี่นะ อากาศแจ่มใสอยู่
เหี้ยนี่มืดด้วยเหรอไอ้เหี้ยถ้าฝนตกทำไงวะเนี่ย
โอ้
ไอ้สัตว์มึงแรนดอมมาอย่าง
เลวร้ายสุด
มันเลย
นี้
แล้วมันมืดกว่าจังอะ
เราเริ่มตอนเย็นแล้วป่ะ
ใช่เริ่มตอนเย็น
บรรยากาศนี้สั่งเบียร์ได้แล้วนะ
อู้
ก็ทีมงานก็นั่งกินเบียร์กันในทีม
อ๋อยังพออยู่ที่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
กูหลบไม่ทันเลย
มาแบบไม่
เอ้าพี่แบงค์มาเลยอะ ขี่ธรรมดาก็แย่พออยู่แล้วแม่งมืดอีกโอ้โห
เอากูเป็นอะไรวะเนี่ย
มืดมืดมืด
แม่งมืดจริง
ไอ้สัตว์โคตรโหดเลย
โอ้มืดว่ะ ไอ้เหี้ยเลย ตรงนี้ชอบหลุด
มองไม่เห็นนะเอเปกอยู่ไหนเนี่ย
มองไม่เห็น
โค้งอยู่ไหนก็ไม่รู้
เอ้าไอ้เหี้ยใครโทรมาตอนนี้ ฮัลโหลครับ โอเคโอเคเข้ามาเลยตามทางที่บอกอะเจอหน้าเซเว่นแล้วจอดนะ โอเคโอเคครับ
ทำไมแสงเป็นอย่างนี้
แสงแวบเลยว่ะพี่เมื่อกี้
ลงมาได้เหรอ
ตรง ซุ้มเมื่อกี้แสงแวบเลย
ผมคงต้องกดสตาร์ทอะทุกคนเล่นก่อนนะ
ให้คนลงมาแทนไม่ได้เหรอ
เปิดของมา
ไม่มีคนแทน
ไม่มีคนแทน
ไม่มี
จอดข้างทางเท่าไหร่
กรรม
ปรับโค้งนี่เห็นหมดเลยทุกมิลลิเมตร
เฮ้ยทำไมกูเป็นที่โหลอ่ะ
ผมอยู่ที่โล
อ้าวแล้วทำไมพี่ยุทธเป็นที่โหลอ่ะ
ก็ผมเข้าไปเติมน้ำมัน เติมเต็มถังด้วย
และปั๊ม
แล้วก็ฟอร์มูล่า เอ้าพี่นาฏปรับมาแล้ว
ส่งเหลืองเลย อุ้ยอุ้ย
จำถนนไม่ได้ว่ะมันต้องยังไงวะอ๋อโอเค
ผมไปปัดหน้าคุณใช่ไหมผมตกใจ อ่ะผมรอ3 วิครึ่งผมรออยู่3.5 วิ
เอาอะไรพี่ผมโดน 1.5 เหมือนกัน
ถึงห้ารอบหน้า
อุ้ย เชี่ยหมุนเลยนั่นไง 1.5 ตายห่า
ไอ้เหี้ยโดนลบอีก 1.5 แม่งชนขอบพิษไอ้สัส เย้ย
มองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยขับพี่ว่า
โอ้ยอย่า เนี่ยหมุนเลย
รอติดได้
เอาเติมน้ำมัน
3 วิอีก
ปื๊ด
เหี้ยเลย
อ้าว เป็นไรพี่ชนเหรอ
โอ้สัตว์ยังไว ดีมากเออค่อยชั่วหน่อย
ฝุ่นเหรอ
ต้นถอนคันเร่งปุ๊บท้ายหมุนเลยอ่ะต้องเหยียบคันเร่งตลอด
ใครหมุนอะ
น่าไปไกล
ไม่เห็นมีฝนเลย
แต่ว่าฝนเนี่ย
เรียกไปแล้วอ่ะ
ผ่าน ผ่านไปครึ่งทางแล้ว
มันลำต้องเมาไม่รู้เว้ย
ไอ้สัตว์
พี่นาต้องเข้าพิษแล้วแหละรอบนี้พี่โอ๊ตก็น่าจะต้องเข้าพิษรอบ
ไมคาเลนนี่แบบ
โดนแน่กู
นี้ เฮ้ยน้ำมันยังไม่หมดกันอีกเหรอวะ
เอ้ยเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าหมุนสิไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อหาทางเข้าปั๊มก่อนทีนี้ เข้าปั๊ม
เนี่ยเข้าพิษอะงงจะบอกให้
ต้องชะลอเข้าไปเลยนะ
มันมืดไงมันมืดแล้วมันก็งงเข้าไปอีกอะ
อันนั้นไงโดนชนพิษอีก 4.5 พ่อมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโกรธไอ้เหี้ยลวกกูไม่น่าหัวเราะเลย
4.5วิ
เฮ้ย
4.5 วิ
ทำไมหัว ทำไมหัวเราะ
อ๋อ
แล้วผมวิ่งอยู่คนเดียวเว้ยข้างหน้าเลยอะนำข้างหลังแบบที่สองแบบ กี่วิอะ ก็แอดมาหาผม ไม่ได้ทุกวัน
ไม่มีฝนจริงๆนะ
แต่ผมว่าเนี่ยยังไม่มีฝนเลย
แม่งไม่มา ไอ้เหี้ยอะไรวะกูปรับแบบ
อะไรอ่ะปรับยังไงเนี่ย
ฝนจริงๆ
ทีหลังปรับฝนตกบ้างทางเลยนะ ไม่ได้ตกไม่ได้
เฮ้ยไอ้
แต่เบอร์6อยู่
ทำไมฝนไม่มา
มันจะมารอบสุดท้ายแล้วเปล่า
เหี้ยมันดู ไม่น่า random เลยไอ้เหี้ยจริง พอ random แล้วเป็นเงี้ย
ไม่ตั้งค่าไว้เลยอะให้มันตกอ่ะ
เลือกได้ไหม
ตั้งให้มัน random ว่าขอให้มีฝน
ไม่ก็เลือกฝนไปเลย
มันตั้งได้เลยไม่ใช่เหรอแบบตกไม่ตกตกตอนนี้แล้วก็ตกกับไม่ตกอ่ะ
มาแล้วเอ้ยเหี้ยเหมือนที่โอ๊ตบอกเลย
มารอบสุดท้าย
ไอ้เหี้ยจังไรมาก
ตกตรงไหนอ่ะ
แปดตัวอีโวเลย โคตรวิ่ง
นั่นน่ะเบรกไม่ได้
เฮ้ยโดนแซงไปแล้ว เฮ้ยฝนมาว่ะ
ใช่ผมมา
เข้าพิดแล้วกูเข้าพิดแล้วกูเข้าพิดแล้วเปียกยังเปียกอัดเลยมึงโดนกูแน่
โอ้โห ฝนมาแบบ พายุอ่ะ
เข้า
ไปไปเร็ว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 
ถ้า 2 นาทีเราก็ไม่ต้องขับได้ไหมเราก็ของมันก็ไม่ได้นะหว่า
เฮ้ยมีคันหลังตาม
มันก็นับจบรอบนี้
คันหลังตามให้
ไอ้เหี้ยฝนหรืออะไรวะเนี่ย
โอ้โห
แม่งเป็นสีเข้มเลย
ประเด็นคือไอ้เหี้ยกูเสือกติด traction ไง โอ้โหนี่ฝนแม่งเยอะมากอ่ะเพราะน้ำแม่งขึ้น2 ขีดแล้วอ่ะ
หมุนมาแล้วนะ หมุนมาแล้วที่หนึ่งอะ ย่างอะไรครับเนี่ยยัง hard เหรอ
ช้าเลย
เยี่ยม
โอ้
โอ้โหฝนตกไอ้เหี้ยอย่างกับอะไรวะเนี่ย
คือคอมคือแบบ ที่คนขับเองอ่ะ มันก็ย่องไปเลยนะที่แบบ
แล้วเชื่อไหมว่าเนี่ยกดเบรกกดเบรกยังจะหมุนเลยนะ
คุณนาฏก็น่าจะ อินเตอร์แล้วอ่ะ
จะเจอประสบการณ์วางแผน
โคตรเร็วอ่ะ
คือการวางแผน
เนี่ยส่งเหลือง
ที่จะต้องเบรกแล้วปล่อยอ่ะกดค้างไม่ได้อ่ะเบรกกดค้างแล้วแม่ง
เบรก ไม่ได้เลย
เฮ้ยขนาดติด
ABS นี่แบบ
ABS แล้วเนี่ย
ผมได้นิมิตมา โอ้โอ้โอ้อย่าแตะอย่าไหลไปชนลูกเออไม่เป็นไร โอ้ยอีโอ๊ตมา
โอ้ยเบรกก่อน
กูเบรกเข้าโฟผมกูเข้าโฟคนไอ้โอ๊ต
อู้มันตกแรงกว่าเดิมอีก
ตกแรงมากอ่ะ
โอ้โหมันตกแบบ เรียกพระเจ้าแบบว่า
กูอยากเอาไปเป็นนั่นจังเลยอ่ะตัดเอาท่อนตัดเอาช่วงนี้ไปได้ป่าวะเอาไปลง
ไอ้เหี้ยไอ้เหลี่ยมแม่มันตกอ่ะโอ้ยเหี้ย
มองไม่เห็นข้างหน้ามองไม่เห็นข้างหน้าเบรกไม่อยู่
ผมไม่อยู่กับพี่นาฏเนี่ย
โอ้โหมันเข้าโค้งแบบเข้าโค้งคล้ายๆแบบเป็นเต่าเลย เบี่ยงเลย
ผมไม่อยู่กับพี่นาฏเนี่ย
จาก
ไอ้ ไอโอ๊ตไอโอ๊ต
อ่า
กูบอกแล้วอย่าวิ่ง
อุ้ย
ไฮโย
ผมยกแล้วแต่มันหมุนเนี่ยนะถ้าถอนคันเร่งอะมันหมุน คันผมอะ ต้องเหยียบเลี้ยงไว้ โอ้ย โอ้โห ไม่ยังตกแรงได้อีก
ไอ้เหี้ยแรงชิบหายเลยเนี่ย
ไอ้นี่ก็เข้าเข้าออกหลายรอบแล้วเนี่ยมันอยากเล่นกับเรามากเลยอะ ไอ้ JF อะไรเนี่ย โอ้ย โค้งอยู่ไหนวะ โอ้โห
เอาพี่แบงค์ไปเนี่ย
มันต้องข่าวแล้ว จบแล้วรอบสุดท้าย
โอ้ย ที่หนึ่งอ่ะโอ้ย
โดนบวชโอ้โห
ตายแล้ว
ตก จากอีก
โอ้ย จาก3-4รอบแรกเนี่ยเห็นที่หนึ่งที่สองที่สามบี้กันแทบตาย
<laughs> ขนาด
กู
ขนาดพี่แบงค์เดินไปเอาของมาแล้วเนี่ย
อุตส่าห์บอกแล้ว
ถ้ายางผิดเนี่ยแค่ประคองรถให้มันวิ่งแต่มันวิ่งสวิงได้
เออขนาดเดินไปโอ้โห
40,000
คือนี่คือแบบ นี่กูไปเอาของกูเป็นที่โหลอะ